ค่ำคืนวันเสาร์อย่างนี้นะครับก็เช่นเคยเรามาดูทัศนะดีๆนะครับกับฟุตบอลสองคู่นะครับคู่แรกเนี่ยจะไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนนะครับจะเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกว่าสองทีมนี้เนี่ยอยู่ในโซนกลางตารางทั้งคู่นะครับฟอร์มกำลังดูจะสูสีกันนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยผลงานล่าสุดในลีกเนี่ยของทั้งคู่เนี่ยก็เรียกว่าวูฟไปเยือน แมนซิตี้มาเนี่ยโดนถล่มยับศูนย์ประตูต่อสามส่วนเลสเตอร์ก็ฟอร์มแย่ไม่แพ้กันครับพ่ายคาลังให้กับเซาท์แฮมป์ตันที่อยู่โซนท้ายตารางเนี่ยหนึ่งประตูต่อสองฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ก็ต้องเรียกว่าเจอกันในนัดนี้ใส่กันสุดครับขุมกำลังมีเท่าไหร่ตัวจริงถ้าไม่เจ็บไม่ต้องห่วงครับลงเต็มที่แน่นอนเพราะว่าสามแต้มใครจะได้ในนัดนี้ผมว่ามันเป็นสามแต้มอันมีค่าครับด้วยสถิติเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่า เป็นสถิติที่เท่ากันเป๊ะเลยครับวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ย เสมอสองชนะสองเลสเตอร์ก็มา ชนะสองกลายเป็นว่าสอง สอง สองเลยครับเจอกันล่าสุดหกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นด้วยอัตราทดที่ออกมาเนี่ยเจ้าบ้านเป็นต่อนิดๆเกือบครึ่งเนี่ยผมมองว่า มันน่าจะเอ็นเอ็นไปทางเลสเตอร์บุกมาเสมอได้มากกว่าเพราะฉะนั้น คุณชายรองฟันธงว่าให้เชียร์ทีมคนไทยอย่างเลสเตอร์จิ้งจอกสยามดีกว่าครับอย่างน้อย บุกมาเสมอได้แบ่งแต้มกันไปนะครับมาต่อคู่ที่สองนะครับในค่ำคืนวันเสาร์เดี๋ยวเราข้ามฝั่งมาที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับเป็นในห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านต้อนรับสิงห์หนุ่มกลัดบัตนะครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยกลัดบัตเนี่ยหลังอันดับที่สามของตารางไว้ได้อย่างเหนียวแน่นรักษาพื้นที่โซนกลุ่มบนไว้อย่างดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ ฟอร์มของกลัดบัตเนี่ยเริ่มอยู่ในขาลงนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเขาชนะได้เพียงนัดเดียวเองผิดกับเลเวอร์คูเซ่นห้านัดหลังสุดเนี่ย แพ้เพียงนัดเดียวนะครับเมื่อมาเจอกันในนัดนี้ก็เลยต้องบอกว่ากลัดบัตเนี่ยเจองานยากแน่นอนนะครับ เลยทำให้อัตราทดเนี่ยมันไปอยู่ที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยถึงครึ่งเสาไฟฟ้าเลยทีเดียว แต่คุณชลองมองว่ากลัดบัตต้องคืนฟอร์มเก่งให้ได้ในนัดนี้นะครับอย่างน้อยบุกมาเสมอ เก็บหนึ่งคะแนนกลับบ้านไปก็ยังดูดีนะครับหลังอันดับที่สามที่สี่ของตารางไปเรื่อยๆนะครับลุ้นพื้นที่ยุโรปต่อไปนะครับ สรุปสองตัวทีเด็ดนะครับในค่ำคืนวันเสาร์คุณชายรองฟันธงให้อยู่ผู้มาเยือนทั้งคู่นะครับเลสเตอร์จิ้งจอกสยามและสิงห์หนุ่มกลัดบัตรครับ ขอให้แฟนเพจราคาคุยเฮงๆทุกท่านครับ